เนื่องในวันที่ 13 เมษายนของทุกปี เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ เรามาช่วยดูแลผู้สูงอายุกันนะคะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
สุขมิติที่1สุขสบาย ร่างกายแข็งแรง สภาพแวดล้อมที่ดี
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันเถอะพี่ปะไร
สุขมิติที่2สุขสนุกทำกิจกรรมที่สร้างความสุขง่ายๆ
สุขมิติที่3สุขสง่าภูมิใจได้เห็นค่าในตัวเอง
สุขมิติที่ 4 สุขสว่าง มีความจำที่ดีจัดการกับสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริง
สุขมิติที่ 5 สุขสงบ เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้ดี และจัดการอารมณ์ความรู้สึกตัวเอง
อย่าลืมดูแลพระในบ้านของเราให้ครบทุกมิตินะคะ ทำบุญที่ใดไม่ยิ่งใหญ่เท่าดูแลบุพการีโดยความปรารถนาดีจากพวกเรา ชาวรพสตท่าบัว
มาเย้ายวนให้หลงชม นางฟ้าหน้าชื่น